ในโลกที่เราถูกสอนมาว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าความสุขที่ผ่านเข้ามา มันกลับทำให้เรานั้นรู้ได้เลยว่ามันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะความเดือดร้อนใจ ความทุกข์ใจ มันก็จะตามมาอีกไม่ช้า และปัญหาเหล่านั้นก็มักเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆจนเรารู้สึกว่าโลกนี้มันแคบเหลือเกิน สวัสดีครับผม PjMok Channel วันนี้ครับผมขอพาทุกท่านไปพูดถึงเรื่องราวของบุคคลรอบข้างของเรา ที่บางครั้งเนี่ยเหมือนกับมาเติมเต็มแต่ในความเป็นจริงแล้ว อาจเป็นการเติมเต็มด้วยปัญหาต่างๆที่แฝงมาหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบฮะสุดท้ายแล้วเราเองก็ไม่มีความสุข วันนี้เราจึงจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวการตัดปัญหา โดยการตัดพวกเขาออกไปจากชีวิต มาดูกันว่ามีคนประเภทไหนบ้าง ที่เราไม่ควรให้ความสนใจกับพวกเขาครับ หนึ่ง คนที่ไม่เคยถามเราเลยว่าเราเป็นยังไงบ้างมีความสุขหรือเปล่า มีหลายคนนะฮะที่วันๆเนี่ยถามคนอื่นว่าเฮ้ยเป็นยังไงสบายดีไหมเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ดูเศร้าๆในขณะที่บางครั้งเราเองเราเศร้า เราเองเราไม่มีความสุข อาการเราก็ออก แต่เขากลับไม่เคยถามเราเลยว่าเราอ่ะเป็นยังไงบ้าง เรามีความสุขไหมเราเป็นอะไรหรือเปล่า และตรงกันข้ามครับบางครั้งเขาจะเข้าหาเราในวันที่เขานั้นมีปัญหาบางอย่าง ที่ต้องการปรึกษา และต้องการกำลังใจจากเรา ส่วนตัวคิดว่าไม่ควรจะคบต่อ เพราะยิ่งคบนานเท่าไหร่เราก็จะรู้สึกหมดแรงมากเท่านั้นฮะสองคนที่คบกับเราเพื่อต้องการสูบบางอย่างไปจากชีวิตของเราฮะมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งครับที่รู้จักกับเราแล้วก็พยายามสูบทุกสิ่งทุกอย่างไปจากชีวิตเช่นความสุขเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเพื่อสร้างปัญหาความหนักใจให้กับเราไม่เว้นแต่ละวัน นอกจากจะสร้างปัญหาให้กับเราแล้วยังสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้างอีกอารมณ์แบบว่าอยู่กับเขาเท่าไหร่เนี่ยเราก็รู้สึกระแวงว่าเขาจะเอาปัญหามาให้กับเราเมื่อไหร่ตอนไหนบ้างเอาง่ายๆยิ่งคบเท่าไหร่รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันแทบไม่ค่อยมีความสุขโผล่ขึ้นมาเลยมีแต่ความสิ้นหวังมีแต่เรื่องทุกข์ใจเดือดร้อนใจมีแต่ความห่อเหี่ยวพูดจนปากฉีกปากแฉะก็ยังไม่เคยฟังเราแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะต้องเอาไว้ในชีวิตฮะควรต้องตัดออกไปเพื่อตัดปัญหาฮะสามเพื่อนที่มีแนวโน้มว่าจะชวนเราไปทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำโดยใช้คำว่าเพื่อนนี่แหละหรือว่าคนรู้จักนี่แหละในการทำให้เรารู้สึกแย่ลงไปอีกเช่นชวนเราไปกินข้าวแต่ว่าเราต้องเลี้ยงมันแล้วมันก็อ้างว่ามันไม่มีตังค์โอเคนะฮะถ้าเพื่อนเขาลำบากจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าหากว่าลำบากทุกวันเลยเนี่ยเราเองก็คงที่จะรู้สึกว่ามันแย่มากๆในชีวิตเพราะตัวเราเองเราก็คงไม่มีสตางค์ไปเลี้ยงเขาได้ทุกวันหรอกจริงไหมล่ะหรือบางคนฮะอาจจะชวนเราไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเช่นไปสูบบุหรี่ไปดื่มแอลกอฮอล์หรือพาไปหมกมุ่นกับเรื่องบางอย่างมากเกินไปทั้งที่เรื่องเหล่านั้นน่ะไม่ใช่สไตล์ของเราไม่ใช่เรื่องที่เราต้องการแต่เขาก็ยังพาเราครับไปอยู่จุดนั้นแล้วก็พาเราวนแบบนั้นไปเรื่อยๆฉะนั้นหากเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยแน่นอนครับว่าตัวเขาอาจจะมีความสุขแล้วตัวเราล่ะใช่ฮะเราก็จะไม่เคยมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้เลยเพราะว่าเราไม่ชอบไปตั้งแต่แรกฉะนั้นฮะหากเราพยายามอธิบายหากเราพยายามที่จะพูดคุยกับเขาแล้วแต่ว่าเขายังคงไม่เข้าใจและยังดึงดันพาเราไปอยู่จุดนั้นเนี่ยคิดว่าการตัดออกไปก็เป็นเหตุจำเป็นเช่นเดียวกันฮะสี่ฮะคนที่คบกับเราและต้องการขอแค่ยืมเงินและยืมสิ่งของคนแบบนี้มีอยู่จริงและมีอยู่เยอะด้วยหลายคนฮะเข้ามาในชีวิตของเราต้องการ make friend กับเราต้องการเป็นเพื่อนกับเราพอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีอาการของการยืมตังค์ตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยแล้วก็ยันหลักพัน ตอนแรกยืมตังก็คือปกติ และมีบางคนฮะยืมไปแล้วไม่คืนไม่พูดถึง พอไปทวงก็ไม่พอใจ หรือบางคนฮะมายืมตังเรา และพอเราไม่ให้ยืมปุ๊บก็ไม่พอใจเช่นกันโดยมันจะอ้างว่าเป็นแค่เพื่อน ทำไมไม่มีน้ำใจเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนตัวมองว่าเพื่อนแบบนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่คอยเข้ามาในชีวิตเพื่อต้องการผลประโยชน์จากเรา และต้องการทิ้งเราในวันที่เขามีทุกอย่างแล้ว คนพวกนี้ฮะเวลายืมตังค์มักจะพูดถึงบุญคุณสิ่งที่เคยผ่านมาในอดีตสารพัดมากมายความเป็นเพื่อนที่ดีนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาลืมไปนะครับว่าเพื่อนที่ดีมักจะไม่สร้างเรื่องให้เพื่อนอีกคนนึงต้องปวดหัว ฉะนั้นถ้าคบแล้วแล้วต้องมายืมตังกันหมอคิดว่าไม่ควรคบต่อฮะตัดทิ้งไปเลย อยู่คนเดียวดีกว่า อย่างน้อยเราจะได้เก็บเงินส่วนนั้นเอาไว้บำรุงดูแลชีวิตของตัวเอง ห้าฮะคนขี้โกหกมีอยู่เยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับกับการที่เราได้รู้จักและเป็นเพื่อนกับใครสักคนหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตามมาด้วยเรื่องของการโกหกสารพัดมากมาย หรือการเล่าเรื่องบางอย่างและมีการปรุงแต่งใส่ไข่ใส่สีเพื่อต้องการตกแต่งเรื่องให้มันดูน่าสนใจ แต่ว่ามันเกินความเป็นจริง หรือว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีแต่ว่าคนอื่นดูแย่ทั้งที่ตัวคนเล่าเองก็อาจจะแย่ก็ได้ แต่ว่าตัวเองต้องดีเอาไว้ก่อน หรือการเล่าอะไรบางอย่างการพูดอะไรบางอย่างที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกแย่กับอีกฝ่ายหนึ่งเอาง่ายๆคือเป็นคนที่คอยเสี้ยมให้อีกสองฝ่ายทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยและถึงแม้ว่าเขาอาจจะบอกว่าตัวเองนั้นโกหกเพราะมีความจำเป็นนู่นนี่นั่น แต่อย่าลืมนะฮะการโกหกมันทำให้เรารู้สึกสับสน ไม่รู้แน่ชัดว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องโกหกทำให้เราเกิดความหวาดระแวงกับชีวิตนะครับว่าทุกครั้งที่เขาเล่าเรื่องให้เราฟังเนี่ยเขาเล่าเรื่องจริงกี่เปอร์เซ็นต์และโกหกไปกี่เปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้วมันทำให้เราครับเกิดความไม่เชื่อใจกับคนคนนี้ ซึ่งหมอก็มองว่าคนแบบนี้ไม่ควรคบต่อฮะตัดได้คือตัดไปเลย เพราะมันจะลดความหวาดระแวงในตัวเราเองได้หกฮะคนที่พูดจาดีๆไม่เป็น มันมีหลายคนจำนวนมากนะครับที่คบกับเราไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรู้จักหรือใครก็แล้วแต่ เมื่อผ่านจุดหนึ่งไปชีวิตเริ่มมีความสนิทกันมากขึ้น มันจะมีบางคนฮะก็มักจะพูดถึงเรื่องคนอื่น พูดจาเหน็บแนมชาวบ้าน ด่านั่นด่านี่คนอื่น โดยที่ตัวเขาเองไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเขานั้นเป็นอย่างไร แต่เขารู้แค่ว่าการด่าคนอื่นการว่าคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่สนุกปากทั้งนี้ในบางครั้งเองก็อาจจะวกกลับมาด่าเพื่อนในกลุ่มด้วยกันเองนี่แหละครับไร้ความเคารพซึ่งกันและกัน ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายแข็งกระด้างก้าวร้าว เราอธิบายอะไรไปก็ไม่เคยฟัง ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเข้าใจ และตัวเพื่อนเอง และตัวเขาเองก็มักจะเอาแต่ใจ บังคับให้เราฟัง บังคับให้เราเชื่อ โยนความผิดมาที่เรา ตัวเขาไม่เคยรับความผิดเลย สุดท้ายปล่อยให้เราครับอยู่ในความรู้สึกที่แย่รู้สึกดิ่งดาว และไม่ว่าเรื่องราวมันจะรุนแรงแค่ไหน ตัวเขาเองก็ไม่เคยกล่าวคำว่าขอโทษแม้แต่คำเดียว ส่วนตัวมองว่าคนแบบนี้เป็นคนประเภทหนึ่งครับที่เราไม่ควรคบต่อ ตัดได้คือตัดไปเลย เจ็ด คนที่ต้องการความช่วยเหลือพร่ำเพรื่อมันก็มีเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ วันๆเนี่ยก็ชวนคุยหลายๆเรื่อง พอคุยไปคุยมาก็เอาละ หาเรื่องแปลกๆมาให้เรา เอาปัญหามาให้เรา พร้อมกับขอความช่วยเหลือ ช่วยคิดให้หน่อย ช่วยทำให้หน่อย ตัวอย่างเช่น มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อน และให้เราช่วยแก้ไขปัญหา มีหลายคนนะครับที่เข้าไปช่วยแก้ปัญหา แล้วกลายเป็นหมาตอนสุดท้าย เพราะสุดท้ายแล้วตัวเพื่อนเรากับเพื่อนกลุ่มนั้นที่ทะเลาะกันกลับไปดีกัน แต่ว่าเราครับออกหน้าออกตาไปแล้ว สุดท้ายเราก็หมา คนแบบนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราควรจะต้องรับรู้เอาไว้เลยว่า เราไม่ควรคบคนประเภทนี้ต่อ เพราะถ้ายังคบต่อมันจะเอาเรื่องต่างๆครับมาหาที่เรา แล้วก็ให้เราครับคอยช่วยเหลือไปเรื่อยๆซึ่งเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วยซ้ำฮะตัดได้คือตัดเช่นกันจำไว้นะครับว่าคนประเภทนี้ยิ่งช่วยเท่าไหร่เราก็เป็นหมามากเท่านั้นเช่นกันแปดเพื่อนที่คอยเข้ามาในวันที่เรานั้นมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับคนในโลกนี้ก็แปลกมีหลายคนจำนวนมากที่ดวงซวยมากนะครับในวันที่เช้าสดใสอารมณ์ดีมีความสุขมักจะมีเพื่อนหรือว่าคนบางคนที่คอยเข้ามาในชีวิตพร้อมกับเรื่องราวทุกข์ใจกลับกลายเป็นว่าในวันที่เรามีความสุขตั้งแต่เช้าตรู่นั้นเรากลายเป็นคนที่ทุกข์ใจมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องทำความสุขนั้นได้หายไปอย่างรวดเร็วตรงกันข้ามครับในวันที่เรามีความทุกข์นั้นส่วนตัวเพื่อนคนนั้นกลับกลายมีความสุขแล้วมันก็ไม่เคยแยแสกระทั่งว่าเราเป็นอย่างไรทุกข์ใจเรื่องอะไรเขาไม่เคยเข้ามาในชีวิตเขาปล่อยให้เราจมปลักกับความเดือดร้อนเพียงแค่ลำพังถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะพยายามติดต่อเขาเพื่อต้องการแลกเปลี่ยนวิธีจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เขานั้นกลับไม่แยแสคุณเลยและเขาจะกลับมาในวันที่เขาได้มีความทุกข์อีกครั้งซึ่งวันนั้นก็เป็นวันหนึ่งครับที่คุณมีความสุขเช่นเดียวกันเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆซ้ำๆซากๆแน่นอนครับเรื่องราวแบบนี้ตัวเราเองก็ไม่มีความสุขเช่นเดียวกันดังนั้นการแก้ปัญหาก็เหมือนเดิมครับตัดมันออกไปเลยไม่ต้องไปคบกับมัน เก้า เป็นคู่แข่งกับเราในทุกๆเรื่องมันจะมีเพื่อนบางประเภทนะครับที่เข้ามาในชีวิตของเราพยายามแข่งขันกับเราทุกช่องทางอะไรกดเราได้คือกดไม่อยากให้เราดีกว่าไม่เคยส่งเสริมเราไม่เคย support เรามีแต่คอยให้เราคอยส่งเสริมมีแต่ให้เราคอย support เอาง่ายๆไม่เคยให้อะไรกับเราเรามีเรื่องอะไรก็ไม่เคยบอกเราเก็บเป็นความลับกลัวว่าถ้าเรารู้แล้วเราจะเหนือกว่าเขาหรืออะไรอย่างนี้รวมทั้งอาการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เอาอยู่ฝ่ายเดียวเราต้องการเราไม่ได้แต่ถ้าเขาต้องการเขาต้องได้ไม่เคยแคร์คนอื่นด้วยซ้ำว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรคิดอย่างเดียวฉันต้องได้ฉันต้องได้แบบนี้ก็ได้ว่าเห็นแก่ตัวเช่นเดียวกันนะฮะเช่นเดิมครับคนประเภทนี้ไม่ควรคบต่อพอยิ่งคบเท่าไหร่ชีวิตเนี่ยก็ต้องเจอเรื่องแต่ความบรรลัยเท่านั้นเพราะสุดท้ายแล้วคนแบบนี้มักจะไม่ยอมให้เรานั้นอยู่เหนือกว่าและทำทุกทางครับเพื่อให้เรานั้นต่ำกว่าให้ได้คนแบบนี้ไม่ควรคบต่อเช่นเดียวกันครับคนประเภทที่สิบมองว่าเราเป็นตัวตลกมีเพื่อนบางคนนะครับที่คบกับเราแต่ก็ทำให้เราเหมือนกับว่าเราเป็นอากาศไม่มีความสำคัญอะไรกับชีวิตของเขาแต่คบกับเราเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างทั้งนี้บางคนเนี่ยอาจจะนำเรื่องของเราครับไปพูดให้คนอื่นฟังในเชิงที่ไม่ดีหรือว่าเชิงลบนั่นแหละกลับกลายเป็นว่าเรานั้นเป็นคนคนหนึ่งครับที่โดนคนนินทาลับหลังสารพัดเรื่องราวต่อหน้าเราเขาก็ดีนะแต่ลับหลังเขาก็ไม่เคยดีกับเราเอาเราไปพูดเสียหายหายแล้วก็กลับมาเยินยอเรานะครับว่าเราเป็นคนที่ดีมากอย่างนี้ทั้งที่ความเป็นจริงสตรอเบอรี่ชัดๆเลยทั้งนี้ยังคอยบูลลี่เราครับเรื่องส่วนตัวเรื่องของหน้าตาเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรโจมตีด้วยการด่าได้ก็ทำทุกอย่างไม่เคยให้กำลังใจมีแต่เราให้กำลังใจเขาเหมือนเดิมครับคนประเภทนี้เราเองก็ไม่ควรคบต่อเพราะเสียพลังงานเสียความรู้สึกและก็เสียเวลาฮะหมอเชื่อว่ายังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันเอาเป็นว่าชีวิตของใครก็ตามครับที่กำลังเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่ก็ควรกลับมานั่งคิดนะครับว่าเราควรจะเดินหน้ายังไงต่อไปให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขที่สุดนะฮะหรือใครก็ตามครับที่มีความไม่สบายใจที่ต้องแบบตัดเขาออกไปจากชีวิตเรายังสามารถเลือกที่จะพูดคุยเขาหรือว่าตกลงกับเขาได้ก่อนนะครับว่าเขาจะยอมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้กับเราได้บ้างไหมแต่ถ้ามองแล้วว่าการพูดคุยเป็นสิ่งที่ทำให้เหนื่อยรู้สึกแย่หรือว่าหนักหน่วงเข้าไปอีกก็ตัดเลยครับเพื่อความสบายใจของเราแล้วเราไปหาคนใหม่เอาแล้วกันชีวิตของเราคงไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกครับเราคงสามารถที่จะ หาเพื่อนใหม่ได้เรื่อยๆแหละจริงไหมล่ะเอาเป็นว่าใครมีเรื่องราวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ